Pride Month เดือนแห่งความภูมิใจของความหลากหลายทางเพศ กับการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ที่ยังดำเนินต่อไป เดือนมิถุนายน คือเดือนที่มีความสำคัญในระดับโลกของสมาชิกชุมชน แอล จี บี ที คิว พลัส ซึ่งเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อปลายทศวรรษที่ เจ็ดสิบ จากกระแสต่อต้านการใช้ความรุนแรงของตำรวจสหรัฐในการบุกค้นบาร์ Stonewall Inn ในรัฐนิวยอร์กเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งเก้าหกเก้า ก่อนที่เดือนนี้จะกลายมาเป็นช่วงเวลาแห่งสีสัน และการนำเสนอขบวนพาเหรด และกิจกรรมต่างๆ ของกลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศในเมืองใหญ่ทั่วโลกครับ แต่การต่อสู้เพื่อให้ได้สิทธิที่เท่าเทียมกันของสมาชิกชุมชนนี้ยังดำเนินต่อไป แม้ในสหรัฐที่มีแรงต้านจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมในเรื่องต่างๆ เช่น ประเด็นการนำเสนอสื่อต่างๆ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส ในโรงเรียนในรัฐฟลอริดาเป็นต้น ส่วนในตะวันออกกลางและแอฟริกาบทลงโทษขั้นหนักสำหรับเกย์และบุคคลข้ามเพศยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ผู้คนอพยพไปยังยุโรปเพื่อแสวงหาเสรีภาพครับ